สวัสดีค่ะชิต้านะคะ เอา มาสักคิ้วที่นี่BB Beauty Art ภูเก็ตนะคะ ก็มาสักคิ้วสักตาและปากวันแรกก็คือสักคิ้วไปก่อน2 วัน หลังก็คือมาสักตากับปากแต่คิ้วนี่คือไม่เจ็บเลยนะไม่รู้สึกว่าจะรู้สึกว่าอะไรเลยคือสามารถหลับได้อะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ
พอใจคิ้วตาปาก
โอเคพอใจ perfect หมดทุกอย่าง ชอบมากเลย <laughs> ไม่คิดอะไรเลย วันแรกมาก็คือดูในFacebook
ค่ะ
ก็เข้าไปดูรูป ของคนที่เคยมาทำที่นี่ก็โอเคสวยก็มาเลยไม่คิดอะไรว่ามันจะเจ็บหรือว่าจะไม่สวยไม่ละเอียดอะไร คือคิดว่าตัดสินใจแล้วไม่น่าจะพลาด
ค่ะแล้วการใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างเอ่ยหลังจากมีคิ้วมีตามีปาก
โอ้ก็คือบางคนแต่เขาไม่รู้นะว่าไปสักคิ้วมาแต่เขาจะถามว่าไปทำอะไรมารู้สึกว่าเปลี่ยนไปอ่ะเธอไปทำอะไรหน้าเธอไปศัลยกรรมอะไรหรือเปล่าบอกไม่ใช่ไปสักมา
การใช้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างเอ่ย
ก็การใช้ชีวิตหมายถึงว่าแต่งหน้าหรืออะไรอะแต่งหน้าก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยทุกวันนี้ก็คือเช้ามาก็คือล้างหน้าทาแป้งธรรมดาหรือว่าลิปมันธรรมดาไม่ต้องแต่งอะไรเลยก็ได้
สวยเลย
ขึ้นขึ้นจากสระว่ายน้ำคือไม่ต้อง perfect สวยตลอดเวลา
เออ
ไม่ต้องมานั่งแต่งอยู่ไง
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงสาวๆที่ยังคิดเรื่องนี้แล้วก็ยังกังวล
ใช่ใช่บางคนก็คิดว่าเออจะเจ็บแล้วทำออกมาไม่โอเคบางคนก็ว่าแพงอะไรอย่างงี้ไม่เลยโอเคแต่ถ้าแพงก็คือออกมาผลตอบรับโอเคสวยก็คุ้ม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยังไงมั่งอันนี้จะพูดเยอะแล้วสินี่
อันนี้พูดน้อย